สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ มาขี่รถเล่นกับกลุ่ม R15 Thailand เฮ้ยไม่ใช่ R15 เชียงใหม่นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเราชอบรถสปอร์ตนะครับผมก็เลย มาออกทริปกับ รถสปอร์ตด้วย นะ ตอนนี้เราก็ขี่ตามแอดมินนะครับ ดูฮะลีลาการเข้าโค้งของเขา ไม่ธรรมดาจริงๆครับผม รถแรงมากครับ R15 CB 150 คือ เร่งไม่ไปเลยครับ ดูครับผมโอ้โหตี วงนอกเข้าวงในครับ ผมก็ ฝืนไล่ตามมาได้นะครับ นี่ฮะ มีรอบตัดโชว์ด้วย ดูจากความเร็วแล้วนะครับ R15 คือไปเร็วกว่ามากเลย ส่วนรถ CB ก็คือ ตามแทบไม่ทันเลยนะฮะเรียกว่าตามไม่ทันเลยดีกว่า เนี่ยกว่าจะตามได้คือต้องรอรถติดนะครับผม นี่ครับออกตัวไปอย่าง รุนแรงเลยนะครับ ส่วนนี้ครับ GPX GR 200 นะครับผม มากับ R15M อีกคันหนึ่ง แล้วด้านหลังเราก็มี R15 นะครับผม ตัวธรรมดานี่ครับทางซ้ายของผม แอดมินเพจ R15 แต่ง R1M นะท่อแอโร่ ท่อลั่นๆนะครับผม นี่ครับดูลีลาการเข้าโค้งครับโอ้โหตอนนี้ผมเสียวจริงๆครับ ตามหลังมาเห็นทุกอย่างครับผม เกือบกลิ้งเลยนะครับ นี่ครับดูครับเขาไปไวมากเลยนะ ผมนี่ แทบตามไม่ทันเลยนะครับ คือถ้าเป็นทางตรงอย่างเดียวนี่หายเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงดอยสุเทพกันแล้วนะครับผม ดูสิครับ แอดมินกลุ่มเราไปแล้วครับอุ๊ยเกือบครับเกือบ ด้วยความว่าดอยสุเทพนี้ผมขึ้นมาประจำนะครับ ผมก็เลยชิน กับ ทางโค้งของที่นี่นิดนึง เราก็จะมีลายเข้าโค้งที่ดีนะครับ ส่วนแอดมินเราก็เข้าไม่แพ้กันเลยครับ ก็พยายามไล่ตามนะครับผม มาดูลีลาของเขากันครับ นี่ครับดูลายเข้าโค้งของเขา จะต่างกับของผมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ขี่เร็วอยู่นะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะเน้นขี่ตามเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ รู้ว่าเขาเนี่ยขี่ไวประมาณไหน หรือว่า เข้าลายประมาณไหน เราจะได้กะถูก หรือว่าจะได้ให้ความปลอดภัยมันสูงขึ้นนะครับ ก็มีเช็คหลังบ้างนะครับ เพราะว่าเรายังเหลือ สมาชิกอีก2คน3คนนะ แต่เราแบบ ขี่กันมากันแค่2คันนะ นี่ครับโหดูครับ เอียงโค้งเกือบไปแล้วครับผม นี่ครับโค้งนี้ ผมก็ตามมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห แซงมาแล้วครับ แซงทางโค้งเลย ส่วนผมก็ตามไปด้วยนะครับ อันตรายอยู่นะครับผม เริ่มเข้าถนนใหม่แล้วนะครับ ผมก็เลย ยิ้มเลยนะครับ ยิ้มเลย เพื่อ ถนนใหม่เนี่ย เรามั่นใจมากกว่าถนนที่เพิ่งทำมาครับ ส่วนโค้งนี้ผมก็เลยชิงจังหวะแซงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ เต็มที่นะครับ เป็นคนตามเราก็มีผ่อนบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเรานำเราก็ เต็มที่ครับผม เราจะได้ไม่ต้องไปชนตูดใครนะครับ จากนี้ก็จะเป็นทางตรงยาวที่เอาไว้ทำ top speed แต่ว่าด้วยความรถ 150 ซีซีเนาะ มันก็ได้เท่านี้ครับ 100 นิดๆ นี่ครับ ดูแกนฟิลาโน่ข้างหน้า เลี้ยวเข้าโค้งแบบ สุดยอดเลยครับ ดูดิครับ หายไปแล้วครับผม สงสัยเราเร่งแรงเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางตรงอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ให้เราได้ เร่งนิดนึง ตรงนี้ก็เลี้ยวครับ โอ้ยโอ้ยระวังน้ำระวังน้ำ เห็นน้ำนี่ ไม่ค่อยโอเคครับผมกลัวนิดนึง เดี๋ยวยางมันลื่นเลย ช่วงนี้ก็จะเป็น ถนนใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นถนนเก่าแล้วเราตัดไปที่ถนนเก่ากันเลยดีกว่าไป เนี่ยถนนเก่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันอันตรายและน่ากลัวแบบมันลื่นมากนะ คือถ้าควบคุมคันเร่งไม่ดีอาจจะชิบหายได้เลยนะครับผม แต่ด้วยความที่ว่ารถเนี่ยมันเป็น 150 ซีซีเนาะมันก็เลย เรื่องความลงความเร่งเราไม่จำเป็นต้องมาซีเรียสเยอะเพราะว่า ยังไงเราเร่งสุดมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายครับผม ก็ต้องระวัง เราหลุดโค้งไปชนคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เล่นได้แต่พอควรนะ เพราะถ้าเราเร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะแก้ไขไม่ทันนะครับเราก็จะ ตุ้ม เรียบร้อย <laughs> ครับมีการรอกันนิดนึง แต่จริงๆผมก็ รอนิดหน่อยนะครับ ว่าเหงาไงเรา ขี่คนเดียวเนาะ นานๆทีมีคนมาขี่ด้วยแล้วก็ นิดหน่อยนะครับ ครับตอนนี้เขา แถวนี้ก็ลื่นมากครับผม มันเป็นโค้งที่มันพับเยอะเนาะ แล้วมันแบบเป็นถนนเก่าอ่ะ มันก็เลยจะลื่นเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราขี่มาเร็วเนี่ย เราต้องควบคุมรถแบบดีๆเลย ไม่งั้นนี่ อาจจะมีบางอย่างผิดพลาดทำให้รถมันลื่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ รถนี่สามารถทำความเร็วได้ อยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางที่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงนะครับ ลาดไป แล้วก็มีโค้งนิดๆ ก็สามารถ เร่งความเร็วได้อยู่บ้างครับผม มีรถติดเราก็ต้องชะลอนะครับ เพื่อว่าหาความปลอดภัยแล้วก็เดาทางของรถคันข้างหน้าเนี่ยว่าเขาจะ ขับไปทางไหน เราจะไม่ค่อยบูมบามเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็ต้องใช้ความเร็วลดลงพอสมควรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันลื่นแล้วเราแบบ ต้องเซฟนิดนึง โค้งนี้ก็โค้งสุดท้าย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ